ฉันไม่หนีแกมาเฉยๆหรอก แกเสร็จฉันแน่ ฟาโร สัญญาณระเบิดมันกำลังทำงาน
อพยพขึ้นดาดฟ้าเดี๋ยวนี้ ไม่ทันแล้ว ฮีโร่สังหารเปิดเกราะกำบัง คุ้มกันฟาโรห์
อดทนไว้แคท
ต้านไม่ไหวแล้ว
อดทนไว้ อดทนไว้อีกนิดนึงแคท
ฮีโร่สังหาร ปิดพลังงานทุกระบบ เพิ่มพลังเกราะกำบัง ฟาโรห์ อานุภาพระเบิดมันรุนแรงเกินไป เกราะกำบังของฮีโร่สังหารต้านไม่ไหวแล้ว
พวกแกเป็นฮีโร่ ฮีโร่ต้องชนะทุกอย่าง
ออกไปแล้ว ออกไปออกไป ออกไป ออกไป
ท่านครับ หน่วยระเบิดรายงานมาว่ายังเหลือระเบิดลูกสุดท้ายที่ยังไม่ทำงานครับท่าน
ฮะ ถ้าระเบิดอีกลูกทำงานต่อให้โรโบติก้าแข็งแกร่งแค่ไหนก็มีทางด้านเอาไว้อยู่ อพยพคนออกไปจากที่นี่เร็วเร็ว
ไป
ออกไปเร็ว
ท่านคนออกไปแล้ว
เฮ้ย ใครเป็นคนจุดระเบิดเนี่ย
ระเบิดลูกสุดท้าย สำหรับแก ฟาโรห์
สั่งใจไม่ให้มันสั่น มันก็ไม่ฟังเท่าไร ถามตัวเองถ้าช้ำปางตายจะทำ